บี บี อาร์ Best Buy Rolex มาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีนาฬิกา Rolex หลากหลายไซส์มาครบเลยค่ะ ทั้งของผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ เริ่มกันที่เรือนแรก เอาใจคุณผู้หญิงกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแนว เรียบหรูนะคะ แนะนำเป็นเรือนนี้ค่ะ Rolex Datejust Two Tone Black Dial Lady Size นะคะ Reference หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะหน้าปัด ขนาด ยี่สิบหก มิลนะคะ เป็นหน้าปัดดำ ถือว่าเป็นหน้าปัดยอดฮิตค่ะ เพราะว่าใส่แล้วขึ้นข้อคุณสาวๆทุกคนแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็กระจกเขาจะเป็นเลเซอร์มงกุฎแล้วนะคะ สำหรับสายค่ะ ตัวนี้เป็นสายเอกลักษณ์ของ Rolex เลยนะคะ กับ Jubilee Two Tone แล้วก็ข้อตันค่ะ ตัวนี้เป็นบานพับรุ่นใหม่นะคะ เป็นบานพับมงกุฎค่ะ สวยหรูหราทันสมัยนะคะ คุณผู้หญิงต้องถูกใจแน่นอนค่ะใส่ได้ในทุกๆโอกาสนะคะ จะใส่ออกงานหรือว่าจะใส่ไปทำงานก็เหมาะค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล่องใบรับประกันของทาง บี บี อาร์ เรานะคะ รับประกันแท้ รับเปลี่ยน รับคืน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน ลูกค้า บี บี อาร์ ทุกคนไว้วางใจได้เลยค่ะ สำหรับราคานะคะ บี บี อาร์ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มากันที่เรือนที่สองนะคะ ขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึง สำหรับคุณผู้หญิง ก็ใส่ได้เต็มข้อนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชายที่ข้อเล็กก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน กับขนาดนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด มิล boy size นะคะ เรือนนี้เป็นหน้า silver นะคะ เป็น Oyster ค่ะ Oyster Perpetual Steel นะคะ Silver Arabic Boy Size นะคะ Reference ตัวนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เข้ามาครบๆเลยนะคะทุกคน จะมีทั้งกล่องแท้ มีใบรับประกันนะคะ มีคู่มือให้สองเล่ม มีเหรียญ มีแท็กตรงรุ่น ที่สำคัญข้อมาครบเลยค่ะ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ คุณผู้ชายก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าปัด silver ค่ะ พรายน้ำม่วงนะคะ เป็นเลขอาราบิกคู่ด้วยค่ะ สลักขอบในแล้วนะคะ สำหรับกระจกตัวนี้ก็เป็นกระจกเลเซอร์มงกุฎค่ะ สำหรับสายใครที่ไม่ชอบสาย Jubilee ก็ต้องจัดสายนี้ไปนะคะ เป็น Oyster Steel ข้อตันค่ะ เป็นลุคสปอร์ตเลยนะคะ ใส่ง่ายๆขึ้นข้อได้ในทุกๆวันเลยค่ะ จะใส่กับ ชุดทำงานก็ได้หรือว่าใครอยากจะใส่เป็นชุดลำลองกางเกงยีนได้หมดนะคะ สำหรับราคาถือได้ว่าช่วงนี้ราคาลงราคาดีมากค่ะ สำหรับใครอยากเป็นเจ้าของ บี บี อาร์ จัดให้เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ สองไซส์ผ่านไปเรามาดูไซส์ที่สาม ขยับกันขึ้นมาอีกนิดนึง สำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่ข้อใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ กับไซส์ สามสิบหก มิล king size ค่ะ เรือนนี้เลย อ่าเรือนนี้นะคะ Datejust ค่ะ Two Tone Gold Dial King Size นะคะ Reference หนึ่งหนึ่งหกสองสามสาม ค่ะทุกคน สวยงามมากๆนะคะสำหรับหน้าปัดทองค่ะ พรายน้ำกระจกตัวนี้ก็เลเซอร์มงกุฎแล้วเช่นเดียวกันนะคะ สาย Jubilee Two Tone ข้อตันค่ะ มาดูบานพับกันนะคะตัวนี้ สวยงามมากค่ะ หมุนโชว์ตัวให้ดูหนึ่งรอบ บานพับมงกุฎนะคะ ขึ้นข้อตัวนี้หรูหราคลาสสิกแน่นอนค่ะ ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ที่สำคัญเรือนนี้เขามาแบบครบค่ะ มีกล่องแท้ มีใบรับประกันให้นะคะ มีข้อสำรอง มีคู่มือ มีเหรียญแล้วก็มีแท็กให้ตรงรุ่นเลยค่ะ บี บี อาร์ เรานะคะ จัดราคา งามๆไปเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่เรือนสุดท้ายกันบ้าง ขอเป็นแนวสปอร์ตสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ใครที่ชอบแพมค่ะ ต้องมาจัดกับเรือนนี้เลยค่ะ หรูหราตั้งแต่ตัวกล่องเลยนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ เรือนนี้เลยนะคะ แพมสามสองหกค่ะ เรือนนี้เลยค่ะ แพมสามสองหก Luminor Chrono Daylight Titanium ขนาดหน้าปัด สี่สิบสี่ มิลนะคะ เต็มข้อกันไปเลยค่ะสำหรับเรือนนี้คุณผู้ชายถูกใจแน่นอนนะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับกล่องนะคะ มีใบรับประกันให้ค่ะ มีคู่มือให้สองเล่มนะคะ แล้วก็มีสายหนังแท้ เป็นสายแต่งนะคะตัวนี้ แล้วก็มีสายยางสีดำของแพมให้อีกหนึ่งเส้นด้วยค่ะ สำหรับขนาดหน้าปัดนะคะ สี่สิบสี่ มิลตัวนี้เป็นหน้าน้ำเงิน Blue Sunbird ค่ะ กระจกเป็น sapphire นะคะ automatic ค่ะ ฟังก์ชัน chronograph และก็มีวันที่ด้วยนะคะ ตัวนี้สำรองพลังงานได้ สี่สิบหก ชั่วโมงนะคะ กันน้ำลึกได้ หนึ่งร้อย เมตรเลยค่ะ ตัวเรือนก็เป็นไทเทเนียมนะคะ จะมีน้ำหนักเบาค่ะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะของแพมที่ดูสปอร์ตแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากนะคะ ดังนั้นใครสนใจต้องรีบทักหลังบ้านของ Best Buy เรานะคะ ตัวนี้ราคา Best Buy ก็น่ารักค่ะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจเรือนไหนนะคะ ทักขอรูปเพิ่มเติมหลังบ้านของ Best Buy ได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Best Buy Rolex หรือว่าจะเข้ามาชมของกันก่อนได้เลยค่ะ ที่ ไอ จี หรือ Openchat Best Buy Rolex ก็ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ